เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์ @เจดาวเทียมหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผม เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เนี่ยเจมีต้องบอกว่าหนึ่งใน นั่งตั่งนะครับที่ฝังตะกรุดทองคำเงินนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่หายากมากนะครับโอ้โหต้องบอกว่า แทบไม่พบเจอเลยนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่มีเนี่ยก็เก็บเข้าไปในกรุเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ย พิเศษยังไงนะครับอ่ะรุ่นนี้เนี่ยเจได้นะครับมาจากเจ้าของเนี่ยซึ่งบอกว่าโอ้โหเข้าไปทันไหว้หลวงปู่ด้วยนะฮะก็เก็บมาตั้งแต่สมัยนู้นเลย นะครับ โดยนั่งตั่งที่เป็นตะกรุดทองคำเงินเนี่ยนะฮะจะจัดสร้างเพียง 150 องค์เท่านั้นนะฮะซึ่งจะบอกเลยว่าหาค่อนข้างยากมากๆนะครับกว่านั่งตั่งธรรมดาที่ไม่มีการฝังตะกรุดนะครับ โดยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นนั่งตั่งที่เป็นตะกรุดทองคำเงินนะครับจะเรียกว่าเป็น กรรมการนะครับ โดยจะมีการ เนื้อจะค่อนข้างซุยนะครับซุยในที่นี้ก็คือหมายถึงว่ามันจะไม่ตึงนะครับ ก็จะเป็นเนื้อครกเขาเรียกว่าเป็นครกหนึ่งนะครับ ที่เนื้อจะไม่ตึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ย
这次我真的睡着了。
ผมให้ดูนะในลักษณะของเนื้อเนี่ยจะเป็นแบบว่าเห็นไหมซุยซุยไม่ตึงเหมือนบางครกที่เป็นนั่งตั่งนะครับ เช่นเนื้อเทาๆอะไรแบบเนี้ยเห็นไหม เนื้อจะซุยซุยแบบนี้นะครับ จดจำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจดจำนะครับ เพราะว่าเป็นแบบนี้ทุกองค์แล้วถ้าคุณดูได้เนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเห็นพระที่เป็นตะกรุดแบบนี้นะครับ จะไม่มีทางโดนเก๊เลยนะครับ ถ้าคุณเห็นว่า ลักษณะเนื้อซุยแบบนี้ชัดๆนะครับ องค์นี้เนี่ยโอ้โหคุณดู มีเกศานะครับ งอกมาจากตรงนี้เลยเห็นไหม เกศางอกออกมาเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับจะฝังตะกรุดทองคำเงินนะครับ โดยตัวตะกรุดเนี่ยจะมีการจานด้วยนะครับ จะมีการจานแบบนี้ทุกองค์นะครับ ที่ผมเจอนะ นี่ฮะตะกรุดที่ฝังจะต้องฝังเดิมๆเข้าไปในเนื้อแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ฝังใหม่นะ เห็นไหม องค์นี้เนี่ยเจ้าของบอกว่าได้มาก็เก็บในเลี่ยมเลยนะครับ ก็เลยทำให้พระองค์นี้เนี่ยไม่โดนอากาศไม่โดนอะไรตะกรุดก็เลยอยู่ในสภาพที่สวยงามเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยลักษณะเหมือนนั่งตั่งทั่วไปทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าจะมีการฝังตะกรุด วิธีดูเนี่ยถ้าฝังเข้าไปในเนื้อไหมนะครับ ดูเนื้อที่ปิ้นออกมาเนี่ยปิดทับตะกรุดแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหม ปิดทับตะกรุดแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันคือการฝังเดิมจริงๆนะครับ โดยนี่ฮะด้านหลังนะครับจะพิเศษตรงที่ว่า ถ้าเป็นนั่งตั่งที่ฝังตะกรุดเดิมนะครับ จะมีการเจิมสีผึ้งนะครับ บริเวณด้านหลังอย่างนี้นะครับ เพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกนะฮะ เนี่ย เห็นไหม ก็เป็นสีผึ้งนะครับสีผึ้งเจิมทั่วไปนะครับโดยจะมีการเจิมให้ทุกองค์นะครับที่เป็นนั่งตั่งแบบนี้ลักษณะด้านหลังจะต้องมีสีผึ้งแต้มแบบนี้นะครับซึ่งทำให้เรา จดจำลักษณะได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะฮะ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็วัดกันตามความสวยนะครับความสวยของรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นตะกรุดผมบอกกันเลยว่าเนื้อจะซุยนะครับแต่เราก็ต้องมาดูว่าประคำอย่างเงี้ยครับเรียงเม็ดไหม นะฮะเห็นไหม ประคำอย่างเงี้ยเรียงเม็ดนะครับหน้าตาหลวงปู่ชัดไหมยังพอเห็น ลักษณะจมูกปากตานะครับจมูกโดนไหมนะฮะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็จะเห็นเกศาค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ยคุณดูดิทะลุออกมาถึงนี่เลยเห็นไหม เนี่ยเกศานะครับพาด ซึ่งหลายๆองค์ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ถือว่าก็เป็นหนึ่งในองค์ที่สวยเลยนะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับแบบนี้เนี่ยโอ้โหเจยินดีรับเช่าให้ราคาที่สูงนะครับท่านใด มีก็เสนอราคาออกมาได้เลยนะครับพอใจเท่าไหร่ มีราคาที่เจพอจะเช่าหาไปต่อได้เนี่ยเจยินดีรับเช่านะครับ ก็ถามว่ารุ่นนี้เนี่ยก็คงเป็นนั่งตั่งที่พิเศษที่สุดแล้วนะครับที่เป็นของหลวงปู่หมุนนะเพราะว่านั่งตั่งทั่วไปเนี่ยก็อาจจะมีเนื้อเทาหรือว่ามีการ ปั๊มตาวัดนะครับแล้วก็มีการอุดชันโลงแบบนั้นก็จะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะสูงที่สุดนะครับเพราะว่าหายากที่สุดด้วย150องค์เท่านั้นเองนะฮะ สำหรับ ท่านใดนะครับที่ ดูคลิปนี้นะครับได้รับประโยชน์นะครับก็ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับถ้า ยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่ากันนะครับขอแค่กำลังใจเล็กๆนะครับช่วยกันนะฮะ ถือว่าวันนี้ผมก็เอานั่งตั่งที่มีตะกรุดเนี่ยเอามาให้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับจดจำในลักษณะของพิมพ์นะครับที่เป็นนั่งตั่ง ที่ เหมือนนั่งตั่งทั่วไปนะครับแต่ว่าเนื้อจะต้องซุยนั่นเองนะครับลืมส่องหลังให้ดูนะเห็นไหม เนื้อเหมือนเดิมนะครับซุยๆแบบนี้นะครับเป็นเหมือน กระแจะนะครับจะไม่คมเข้มนะครับแต่ก็จะเห็น รอยเจิมสีผึ้งเดิมๆแบบนี้ชัดเจนนะฮะ
เจเจ
สำหรับวันนี้เจลาไปก่อนนะครับ
我睡着了。
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับสวัสดีครับ